ให้ผมร้องเพลงผมน่าจะรู้สึกชิลกว่าตอนพูดใช่ครับ แต่ว่าก็พยายามพูดให้แบบว่าจริงใจที่สุดว่าเรารู้สึกยังไงครับ
เราแบบว่ากับ Guitar Mag เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันแบบเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็เป็นแบบเรื่องราวของคนอื่น
ครับ ก็อยากจะขอขอบคุณแบบ Guitar Mag มากๆนะครับ ที่ เลือกผมก็จริงๆผมก็มางาน Guitar Mag บ่อย เข้ามา เกือบทุกปีเลยที่แบบเริ่มเข้ามาในวงการได้เห็นรุ่นพี่ได้เห็นศิลปินหลายๆคนที่ขึ้นมารับรางวัล แล้ววันหนึ่งเราก็อยากจะ เป็นคนคนนั้นบ้างที่ได้ขึ้นมารับรางวัลผมรู้สึกว่าการมี Guitar Mag เนี่ยมันทำให้ เราได้ขับเคลื่อนตัวเองและพัฒนาตัวเองมาถึงจุดที่ว่า เราได้เป็นศิลปินที่ ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะขอบคุณ Guitar Mag มากๆเลย
มันก็มาเป็นวันของเราตอนนี้
ครับใช่ครับใช่
ถามถึงเรื่องเพลงเนาะในวัน
ครับ ครับ
ล่าสุดที่เอาไปทำได้ดูได้ฟังหรือยังคะ
ครับ ได้ฟังครับตอนนี้มีคน cover เยอะมากเลยก็ดีใจมากๆครับ
แล้วอย่างล่าสุดที่ไปลองคนว่าจะชายกลับมาที่ไทยแล้ว
ครับใช่ใช่ครับก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบเพลง Day One มากๆครับ ก็ เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ จริงใจกับทุกคนมากๆครับ ก็ขอบคุณมากๆ
หลายๆคนแบบว่าฟังเพลงแล้วเนี่ยอาจจะอยากรอคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
ครับ ก็มีวางแผนแล้วก็คิดไว้เหมือนกันครับ ว่าเราจะเริ่มทำกันดีไหมเราเริ่มทำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้แฟนๆได้ มา enjoy กับเพลงเราจริงๆ แล้วยิ่งปล่อยอัลบั้มไปด้วยก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาในเร็วๆนี้ด้วย
แต่ก็หวังใช่ไหมทุกคนหวังได้
ใช่ครับทุกคนหวัง
เราวางภาพไว้หรือยังคะวางภาพ
ตอนนี้ ภาพอาจจะยังไม่ได้วางขนาดนั้น แต่ว่าเรามีแบบ ฟุ้งๆกับเพื่อนกับอะไรอย่างงี้ไว้อยู่ว่าเราอยากจะทำใช่
แล้วปีนี้ก็คือทุกคนก็รอติดตามว่าอัลบั้มแล้วจะมีอะไรใหม่ๆมาอีกไหม
ก็จะมีผลงานเพลงที่ รอให้ทุกคนติดตาม ถ้าเป็นผลงานเพลงก็คือเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในปีนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกัน แล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตก็ ขอให้ทุกคนรอติดตามเป็นเรื่องของอนาคตที่ คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้
สุดท้ายเนาะ ถ้าจะให้หนึ่งคำสำหรับปันวันนี้ให้ตัวเองเลยวันนี้คืออะไรเอ่ย
ก็ วันนี้ก็ ทำได้แล้ว ครับผมขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ อ๋อเดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายครับ
นะคะเรื่องต่อค่ะ
ครับ
น้องปันของขวัญวันนี้กันนะคะ
มองป้าเขาก่อนลูกเออมองป้าเขาหน่อยลูก
บอกเรื่องป้ากับลูกนะ
เอ อ
ไปจะไม่มอง
ปันมองป้าเขาก่อนลูกมองป้าเขาเออ ไม่ใช่
เราไม่มองหน้าไงเป็นปี
เออเป็นเปเป็นเป
พี่ต้อง
เออต้องไปบอกก่อน พี่ขอโทษแล้วกันนะขอโทษได้ไหมล่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลย
ได้ ครับขอบคุณมากนะครับพี่
พี่ฟังเพลงหนูตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่เพิ่งเจอเลย พี่เพิ่งเจอตอนนี้
น้องบอกเราไม่ตัด
แค่แบบ
แล้วก็มีคน